คาถา8คำสั้นๆ พุทธคุณแรง เรียกโชค รับทรัพย์ เสน่ห์เมตตามหานิยม คาถาพญานกถืดทือของหลวงปู่สุข ผู้เป็นต้นตำรับ และท่านยังเป็นอาจารย์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ องค์บิดาของทหารเรือไทย ที่เป็นราชนิกูลจอมอาคมพระองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ วันนี้บัวบูชาได้รวบรวมข้อมูลและบทสวดมาฝากกันแล้วค่ะ ก่อนอื่นขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดรมารดา ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน บัวบูชาชาแนลขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ วิชานกถืดทือสายหลวงปู่สุข มีการสืบทอดมาจนปัจจุบันหลายรุ่นหลายสำนัก โดยมีวิธีการดำเนินการว่า เวลาจะบูชาให้ภาวนาคาถาหัวใจพญานกถืดทือ ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดแห่งความเมตตา เป็นเมตตามหานิยม เมตตามหาเสน่ห์ ดีทางการเสี่ยงโชค ทางขยันทำมาหากิน เรียกโชครับทรัพย์ อธิษฐานจิตสิ่งใดได้ดั่งใจต้องการ อีกทั้งยังป้องกันคุ้มภัยอันตรายจากสิ่งที่มองไม่เห็นเช่น คุณไสย คุณผี คุณคนได้อย่างดีเยี่ยม วิธีบูชาคาถาพญานกถืดทือ ให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วภาวนาคาถาพญานกถืดทือว่า กิปิภิคิ คิภิปิกิ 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 กิปิภิคิ คิพิปิกิ กิปิพิคิ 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 คิพิปิกิ 108 จบ หรือใครสะดวกจะภาวนากี่จบ ยิ่งหลายๆจบยิ่งมากยิ่งดี แล้วตั้งจิตอธิษฐานได้ตามต้องการ ผู้ที่มีไว้บูชา จะอุดมด้วยลาภผลนานับประการ ยิ่งหากใครไปทางการค้าขาย ทำธุรกิจจะประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ เพราะมีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม เมตตามหาเสน่ห์เป็นโภคทรัพย์ มีโชค มีลาภ มีกินไม่รู้หมด สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ